รับถมดินรอบบ้าน นะครับ โดยทีมงานก้องเมืองนนท์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษ์ลดานะครับ เส้นสามสี่ห้านะครับ ถ้าพฤกษ์ลดานะครับ ส่วนใหญ่นะจะใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าคัน สี่คันนะครับ อันนี้เป็นการ ตัดท่อนะครับนะซื้อท่อเอ่อ ตัดนะครับ ใช้ลูกตัดนะครับ ซื้อมาหก หก หกวงนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ที่หมู่บ้านพุทธดานี้เราก็ถมมาประมาณสัก สองหรือสามหลังแล้วนะครับ ถมที่ถมดินนะครับ รอบบ้านโดยใช้หน้าดินนะครับ หน้าดินปลูกต้นไม้นะครับ ติดต่อได้ที่ครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า ตอนนี้ แข่งกับเวลาครับ ฝนกำลังจะมาแล้วครับ